EP นี้อาจจะไม่ได้เปิดหน้านะจ๊ะนายจ๋าว่าแบบกูสัญญาไม่ดูเลยว่ากูไม่มีกล้องจะเปิดให้ดูแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีรูปให้ดูแล้วกันไป แหมช่วงนี้ก็เล่น The Strongest เยอะเกินไปเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวเบื่อมาเล่นซ้อมยังไปดีกว่า มันเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวซ้อมดูเดี๋ยวซ้อมไปดูอุ้ยชุบฟุบ โอเคครับพร้อมแล้วครับชุบฟุบออก ตอนนี้ก็ตอนนี้มาซาร่าพร้อมแล้วครับ ปึ๊บ เอาพี่ชายพี่ชายมึงไม่เลือกสักฝั่งนะครับ เฮ้ยเอาดี เรียบร้อยไอ้พร้อมแล้วนั่นพร้อมแล้วนะไอ้เจ๊แบกกูด้วย โอ้โหแม่งเล่นในจอย control ด้วย กูจะชนะไหมในชาตินี้ มึงต้อง เข้าใจไหมมึงต้องช่วยกูเข้าใจไหม โอเคไม่พูดคือถือว่าเข้าใจนั่นแหละ เข้าใจเข้าใจนั่นไปเลย อู้ RPG อู้อู้อู้ ช่วยช่วยช่วย reload กระสุน reload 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 โอ ชิบหาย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  แตกหนึ่ง แล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว แตกสองเอ้ย ดูเลือดกูสิเลือดเหลือก็ตึงหนึ่งอะ ไอ้ใจมึงบอกให้ช่วยไม่ได้เป็นภาระกู ฟุบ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  อยู่ไหนอยู่ไหน แตกหนึ่ง เจ๊ไปเลือดกูน้อย ไปโอ้ยแตกหนึ่งได้แอ็กซิเฉย เนี่ย เฮ้อมึงดูปิงโอ้โห ดู damage ก็แตกต่างกันแล้วอะ เล่นคนเดียวอะ เราจะเล่นแบบไม่กลัวใคร แตกหนึ่ง โอ้กูตายกูตาย ยังอย่าแพ้มึงใช้ช็อตกันเลยนะเฮ้ย มึงใช้ช็อตกันเลยนะเฮ้ย โอ้ย มึงอย่าแพ้เอ้ยอย่างนี้สิลูกนี่แหละสมที่เป็นลูกพ่อ มาเทรดปืนมาปืนช็อตกันดูแรงดีนี่ เอ๊ะมันยิงกูมันแทบจะมันแม่งโดนเกือบทุกเม็ดอะ อะไรก็แตกหนึ่ง เหลือเพื่อนไว้คนหนึ่ง yes เหลือตัวคนเดียวก็เละเป็นขี้ match point damage 900กว่าผมนี่แหละ the แบกส่วนนายเป็นไอ้แก โอ้ shit โอ้ shit เออ กูแพ้ ไอ้นี่โหมันดูเลือดแต่ละฝั่งดี match point เร็วอะไอ้นี่แม่งชนะกูครั้งแรกมันเป็นไปไม่ได้ กูจะไม่แพ้เด็ดขาด โอ้ไม่ เป็นไงล่ะ สุดพิเศษลดแลกแจกแถม แล้วอยู่ไหนวะเพื่อนมันอะ ไงเจอละ เฮ้ยมึงเล่นซ่อนแอบเก่งยังวะ โอ้โหแบทแอมจัดเมื่อกี้ เอวิ่งหนีทัน เชี่ย Yes sir โอ้สแปม RPG สแปม RPG เฮ้ยบอยชอบเล่น RPG มากเหรอ ทำไมมันไม่มีแบบสะท้อน damage ตัวเองบ้างวะ โอ้อะไรผ่านหน้ากูไปนิด โอ้ shit กูแตกแล้วเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย โอ้โหเพื่อนแท้เพื่อนแท้แหมเพื่อนนี่แหละคนนี้ครับเพื่อนผมเอง <laughs> เพื่อนผมเองนี่ยืนเออแดกเลย เออไปแต่เลยแต่เลย มึงยิงศพกูซ้ำเหรอ โอ้โหพี่ ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ไม่ช่วยอะไรเลยโยม ตัวห้ามแตะพื้นน่าจะดีกว่า โอ้ ดูเล่นมาสิดูเล่นมาสิ ว้าวแมน ทำไมมันเป็นแบบนี้ แต่เรื่องฝีมือก็ไม่อยากโอ้อวดมากหรอกขอแพ้ทุกตา เพื่อนร่วมทีมมีเหมือนไม่มีอ่ะ นี่แหละ เฮียตอนนี้กูกำจัดตัวเต็งออก Yes โอ้ man damage 2,800แปดไม่ใช่800นะ80กูชนะโว้ยแม่งเหมือนกูแบกเลยแบกทั้งทีมเลย อะไรมันพิมพ์มาเลย เหี้ย มึงมานี่กูจะสู้กับมัน ไอ้ แต่แป๊บขอหายใจคนนึงเราจะขอเคลียร์หน่อย <laughs> ไอ้ดำเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ พี่ครับพี่ครับมาสู้กับผมเลยครับ ปัสลาไม่ใครอยากสู้กับปัสลาตัวน้อยๆไหมครับ เย่ เดี๋ยวนี่มือรังเกียจกันเลย นี่ไง ดูดิว่าจะชนะหรือเปล่า ขอแบบอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แบบไอ้นั่นน่ะ คือแบบนั่นแบบมันเล่นกากชิบหายแล้วแม่งเอาหน้าถูพื้นไปอ่ะ แบบมันถูแบบอืดไปเลยอ่ะ headshot คือว่าฝั่งนั้นไม่แต่คนเล่นเป็นแล้วอะแต่ฝั่งกู controller เลยแบบ เออ สงสัยแม่งกำลังแบบกำลังเรียนรู้อยู่มั้ง กำลังเรียนรู้แบบกำลังเข้าสู่แบบวิถี controller แต่อย่าหาเล่นเลยดีกว่า ว้าวเก่งมากครับ พอเจอคนเก่งเก่งเกินพอเจอคนกากกากเกินไม่มีพอดีเลยไม่มีตรงกลางเลยมีแต่เก่งกับกากไปอ่ะ เนี่ยมาเร็ว สู้สักสามคนก็พอ อู้ headshot รัวๆเลย headshot รัวๆเลย damage กูก็นำหน้าเขาไปไกลแล้วอะเหมือนกูเป็น aimbot เลยอะ เฮ้ยเอ้ยแล้วนี้พี่ชายหัดเปลี่ยนการเดินแล้วเออ โอ้เก่งมากครับเก่งมาก Match point อันนี้อาจจะเป็น match point ที่เร็วที่สุดที่กูเคยได้มาแล้วแต่ตาไม่เกี้ยวโคตรตึงเลยอะ <laughs> ตึงมือตึงใจแต่สุดท้ายเกงในบาดตูดก่อน Yes sir มามามา จะแก้มือเอ้ยเอ้ยพี่ชายนี่ไม่ ของกูครับ อาซักแบบเถอะพี่ชาย มา เรียกว่าใครจะอยู่ใครจะไปทางเลือกเป็นของอันนี้ ขอให้โอ้โหฟังเสียงสไนมาแต่ไกลเลย อันเนี้ย แต่ ไอ้เชี่ยยิงโคตรแรงเลยสัตว์ เย้ สไนอะ สู้ปืนกลไม่ได้หรอก ปับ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  เชี่ย เมื่อกี้ถ้าสไนแม่งยิงหัวกูคือแบบระเบิดเลยอะ แบบตูม ไปใช่ไหม กูจะตายไหม กูจะตายไหม โอ้โห เอาหมด เอาหมดอ่ะ ตึง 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 ใครไม่รู้กูเอาหมด ปุ๊บ นี่อยากลอง มีแต่ปืนพกอะ โอ้ ปืนพกมันมีจำกัด บางทีปืนพกต้องอยู่แบบกอกกอกกอก แต่บางคนไม่มีอูซี่ อูซี่มันขี้โกงอะ ไปใช่ไหม ใช่ไหม กูจะตายไหมเนี่ย มึงดูสิ ความได้เปรียบอะ มันมีอยู่จริงไหม ความยุติธรรมอะ มันไม่มีอยู่จริงหรอก มันได้หายไปหมดแล้ว แต่แม่งเริ่มบุกว่ะ ไอ้นี่แม่ง โอ้ โกง โกง Yes sir ไม่มีซามูไรอะ แม่งตัดกูอะ ไม่มีซามูไรโคตรขี้โกงเลยอะ กดซามูไรมันสามารถแบบตัดผ่ากระสุนได้ หาย ดูเลือดกูสิ อ้าว ไอ้เหี้ย ทำไมมันบล็อกนานจังอะ เฮ้ย <coughs> เฮ้ย ทำไมมันนานจังวะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว มันต้องใช้สคริปต์แน่นอน หยอกหยอก เหี้ย Yes sir หัวแตก หัวแตก ไม่ เมื่อกี้เควสอะไรขึ้นเต็มหัวกูเลยเนี่ย อีกแค่คนเดียวกูจะตายไหมเนี่ย ดูดิ ถ้าใครแพ้คือเสียหมดอะ เย้ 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 กูเชื่อมึงแหละ เย้ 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 โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ สำหรับ บ๊ายบาย ปิด